ทหารอากาศตำรวจตระเวนชายแดน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
น้องกราฟอย่าสนไป
พ่อพาม
ได้ฟังนะครับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รู้สึกว่า มีความภูมิใจในตำรวจมากครับ ตำรวจคนอื่น200,000 กว่าคนไม่ทราบว่าท่านมีความคิดมีความรู้สึกอย่างผมหรือเปล่านะครับ
แกวิ่งเลนกลางเลยสุดยอดสุดยอด มายังไงเนี่ยโอ้โหมารู้ ต้นด้วยดี นี่ใช่กว่า
มีน้ำตาผมเห็นแต่คนแรกครับเนี่ยผมภูมิใจจริงๆครับ ผมว่านักกีฬาที่จะมาวิ่งทำลายสถิติผมนี่นะถ้าคุณจะมาวิ่งสถิติ คุณแพ้ตรงขาวคุณแพ้ผม
ใช่
แล้วก็เป็นลูกศิษย์เป็นน้องผมลูกศิษย์ผมอยู่ฐานเดียวกัน เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ในใจก็อยากทำยังไงถึงจะแบบจะช่วยน้องได้ ของเราแน่ใสรักชาติจริงเทิดทูนไว้ขอให้ชาติไทยนั้นจงเจริญ ขอบคุณครับ
ลงกันลูกเก็บธงโอเค นี่คือกำลังใจนะครับกำลังใจคือเสียงปรบมือ
อยู่เวลาอยู่เวลา อยู่เวลาด้วย
ขณะนี้เวลา 14:27 นาที
เข้าไป
ใกล้ๆหน่อย
ขอเชิญนักกีฬาวิ่งเบตงมาอยู่ข้างหลัง
มาให้กำลังใจหน่อย
เชิญครับเชิญเชิญ
น้องกำลังใจตลอดทาง
สุขสยามนะครับ
ของเบตงครับภาคอากาศ
เมืองที่ท่านเคยอยู่
จะได้มาเที่ยวอยู่ครับ
ท่านก็เป็นลูกศิษย์ค่ายเลย
คงจะไม่วิ่งมาเที่ยว
มันรุ่นน้องพี่เลยครับ
ครับผม
ผมรุ่น109
ไกลจริงๆครับค่าเบตงนี่วิ่งมาไกลมากครับ
42 วัน
42 วัน
หมอไม่ได้เก็บตังค์เลยหมอรู้ว่าเป็นนักวิ่งเพื่อสันติภาพ
วันนี้เอาแบตเตอรี่มาให้
ทุกอย่าง ครับก็
ตอนรูปตอน
ที่ว่า เรื่องหนักหนาสาหัสเหนื่อยทีนี้ไม่เอาขนาดนี้เอาประมาณพอแล้ว
โอเคครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
พูดอาการนี้พูดอาการด้วย เป็นยังไงบ้าง
ปกติ
ที่มันจอเต้นแรงของ
เต้นแรง
ไม่ใช่ของหนูเอง
ตื่นเต้นเพราะว่าพยาบาลจับให้อยู่ใกล้ๆเกือบตาย
คนไข้รูปหล่อ
พยาบาลไปดูกันตรงนั้นแหละเกือบตายเลย เกือบสโตรก
น้องจุฑามาศนะ
นาซิดเป็นไก่ต้ม จุฑามาศแฟนพี่อะจำได้ไหม
จุฑาทิพย์
จุฑาทิพย์จะมามาทิพย์ที่ไหนเล่า จุฑา นิ่มน้อย
นุ่มน้อย
เนี่ย
นิ่มนะ
เออเขาลงเวรยัง ลงแล้ว